สสวร่วมกับสมาพันธ์ SME ไทยเดินหน้าสนับสนุนและฟื้นฟูเศรษฐกิจของผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงปี 2567 จัดงานแสดงสินค้าระหว่างวันที่ 9-11 พฤษภาคม 2568 ที่เชียงรายตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ณ ลานกิจกรรมเซ็นทรัลเชียงรายภายใต้แนวคิดเติมพลัง SME เติมพลังโลก คาดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท
ค่ะ วันนี้นะคะงาน Recharge Market เติมพลัง SME เติมพลังโลกนะคะ ก็จัดขึ้นเป็นที่แรกเลยนะคะที่จังหวัดเชียงราย งานนี้เพื่อเป็นการส่งเสริม แล้วก็เยียวยาผู้ประกอบการ SME ที่เกิด ปัญหาอุทกภัยนะคะเมื่อตอนต้นปีนะคะ แต่ว่า เรามาจัดตอนนี้เพื่อจะได้ช่วยให้กับสินค้าที่อาจจะตกหล่นหรือ ค้างอยู่ตอนช่วงอุทกภัยนะคะ จะได้มีการ เปิดตลาดใหม่ที่นี่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ รวมทั้ง สถานที่นี้ก็ เป็นสถานที่ที่คนค่อนข้างมานิยมที่จะมาเดินนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ผู้ประกอบการจะได้มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการจำหน่ายสินค้าค่ะ แล้วก็เป็นการโปรโมทสินค้า SME ไปในตัวค่ะ ในงานนี้นะคะเราก็คาดหวังว่าจะ มีผู้ซื้อนะคะเข้ามาทั้งการตลาดแบบ business matching นะคะแล้วก็พวก ลูกค้าที่เป็นขาจรที่เดินมาซื้อแบบค้าปลีกทั่วไปนะคะ รวมแล้วมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20 ล้านนะคะในงานนี้ เพราะว่ามีอยู่ด้วยกันกว่า 200 บูธด้วยกันนะคะ 200 ผู้ประกอบการเลยทีเดียวค่ะ ที่วันนี้ค่ะ ไฮไลท์ของงานนะคะโอ้โหบอกไม่ถูกเลยค่ะ มีหลายอย่างมากก็คือ จริงๆแล้วในงานนี้นะคะ นอกจากจะมีสินค้าหลากหลายที่มีคุณภาพแล้วก็สวยงามนะคะ น่าใช้น่าซื้อหามากนะคะ รวมทั้งถ้าเป็น ผลิตภัณฑ์พวกอาหารก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็บางอันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท้องถิ่นเลยนะคะ เช่น กระเทียมดำแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นสินค้าที่ รับประทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญของงานก็คือเราจะมีการแสดงจากพวกศิลปินด้วยค่ะ ซึ่งวันที่ 10 นี้จะมี ยูกิไหทองคำมานะคะ ก็เชิญถ้าเกิดท่านใดที่ได้เข้าไปในกรุงเทพนะคะ เราก็จะมีจัดอีกทีหนึ่งวันที่ 13 ที่ศูนย์ราชการนะคะ แล้วก็ยังมีอีก ตามมาอีก 7 ที่นะคะ ทั่วประเทศค่ะค่ะก็ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ขอเชิญมาเที่ยวงาน Recharge Market 2025 นะคะ เพื่อ เราก็เป็นไทยช่วยไทยช่วยกันซื้อหาของ SME ไทยนะคะ ซึ่ง น่าซื้อน่าใช้มากค่ะ เรียนเชิญนะคะ